วันนี้เป็น vlog ตอนพิเศษนะครับ เพราะผมกำลังเดินทางไปเป็นกรรมการตัดสินเบียร์ในรายการ Asia Beer Championship ที่เป็นรายการตัดสินเบียร์คู่กับรายการ Brew Asia ที่เป็นงาน Exhibition ของกลุ่มคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเบียร์ และปีนี้ Brew Asia เขาจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าว่าวันนี้จะจะมีอะไรให้ดูได้บ้าง คือมันจะไม่ค่อยเหมือนการตัดสินรายการอื่นๆ ที่เราทำในเมืองไทยที่ที่ขึ้นตรงกับ บี เจ ซี พี งานนี้จริงๆเขาใช้โปรแกรมในการตัดสินทั้งหมดมันเป็นแอปชื่อ Beer Award Platform นะครับ แล้วก็ส่วนแต่ภาพจริงๆอาจจะเอามาเป็นวิดีโอให้ดูได้ไม่เยอะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการรบกวนเขาแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่อง พี ดี พี เอ อีก ก็อาจจะเป็น insert ภาพมาเสริมแทน แล้วก็ในในรายการนี้คนไทยที่ได้ไปมีอยู่ทั้งหมด สี่ คนนะครับ มีผมและมีมีน้องอีก สองสามท่าน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ วันนี้บินด้วย Cathay Pacific นะครับ เครื่อง Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย ก็สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งมีข่าวว่าเครื่อง Airbus เอ สามห้าศูนย์ ของ Cathay Pacific มีปัญหากับกับสายน้ำมันของเครื่อง Rolls-Royce แต่คิดว่าตอนนี้เขาน่าจะแก้ปัญหานั้นหมดแล้ว
ตอนนี้ก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับ วันนี้ก็จบการจัดวันแรก วันนี้จัดเบียร์ไปทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า ตัวนะครับ เอองานที่นี่ตอนเช้าคือคือเขาจะแบ่งเป็นเป็น flight ตอนเช้าวันนี้จริงๆมันจะมีสาม flight คือสอง flight แล้วก็เบรก แล้วก็ flight หนึ่งแล้วก็พักเที่ยง แล้วตอนบ่ายมาอีกสอง flight แล้วเบรก แล้วก็อีกสอง flight แล้วแล้วก็จบนะครับ วันนี้จริงๆเจอเบียร์ไปค่อนข้างจะหลายสไตล์ เริ่มมาจาก Modern Wheat Beer แล้วก็ต่อด้วย American Pale Ale American ไอ พี เอ Saison แล้วก็ Barrel Age รวมไปรวมมาแล้วก็ประมาณ สี่สิบห้า ตัว ก็จริงๆ เวลามาสิงคโปร์ทุกครั้ง เวลามางานแจ๊สอย่างเงี้ย มันก็จะ จะได้ความรู้สึกที่ได้เจอคนในวงการ ได้เจอ จัดคนอื่นที่มาจากหลายๆประเทศนะครับ เพราะเพราะว่างาน Asia Beer Championship เนี่ยมันเป็นงานหลักที่ ที่สิงคโปร์ก็จริง แต่เขาจะเชิญจัดมาจากหลาย ๆ ที่เลย มาจากเวียดนาม มาจาก มาจากจีนก็มี มาจาก มาจากฝั่งออสเตรเลียก็มี ก็ก็ก็จริง ๆ ก็สนุกดีครับ มีมี brewer หลายคนที่ผมเคยทำงานด้วยตอนตอนที่เวียดนามมาเจอกัน ก็ก็เป็นก็เป็นความรู้สึกดี ๆ ที่ได้มาเจออีกครั้งครับ ปกติถ้าเรา judge เบียร์กันในประเทศไทยส่วนมากมันจะเป็นระบบ บี เจ ซี พี เนาะเขาก็จะมี score sheet ที่มีบอกว่า appearance เท่าไหร่ aroma เท่าไหร่ flavor mouthfeel แล้วก็ overall impression เท่าไหร่ แต่เวลามาที่งานเนี้ย การ judge มันจะกลายเป็น judge ด้วยระบบเขาเรียกว่า Beer Award Platform คือคือเราจะเป็นเป็น judge เป็นเป็น paperless ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทุกคนจะไม่เห็นว่ามันเป็นเบียร์จากที่ไหน มันจะมีแค่เรียกว่าอะไร brewer note ส่งมาถึง judge ให้เห็นว่าเบียร์ตัวนี้มีวัตถุดิบพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆงานงาน judge แบบนี้ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงค่อนข้างจะโหด เพราะว่าเบียร์ตัวอย่าง entry ค่อนข้างจะเยอะ จริงๆ งานนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมถ้าผมได้ยินมาไม่ผิดนะเขาบอกว่าประมาณ แปดร้อย กว่า entry แปดร้อย กว่า entry มี judge อยู่ เก้า โต๊ะโต๊ะละ ห้า คนประมาณ สี่สิบกว่าคน ก็ก็แต่ละคนมีเวลาต่อเบียร์ตัวหนึ่งไม่กี่นาทีหรอกครับ ถ้าเราเป็น บี เจ ซี พี judge อะเราจะเบียร์ประมาณตัว สิบห้า นาที ที่เนี่ยตัวหนึ่งต้องต้อง judge ให้เสร็จให้หมด submit score ไม่เกิน เจ็ด นาทีอะส่วนมาก เฉลี่ยอยู่ หก นาทีกว่าๆไม่เกิน เจ็ด นาที ซึ่งก็ก็ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะ แต่ก็แต่ก็ได้ประสบการณ์ดีๆครับ just คือ Beer Award Platform เนี่ยมันเป็นมันเป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนเข้าไปใช้งานได้นะ ผมเชื่อว่า subscribe หรือหรืออะไรไป เราสามารถใช้ Beer Award Platform เป็นตัว เป็นตัวจัดงานประกวดของเราได้ แต่ว่าของเขาจริง ๆ มัน ผมยังไม่เคย login เข้าไปดูในใน detail ในแบบคนจัดเลยก็เลยก็เลยไม่รู้ว่ายังไง แต่ส่วนมากคือเขาจะแบ่งอย่าง อย่างจริง ๆ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ครึ่งเช้ามันก็จะเป็นสาม flight ครึ่งบ่ายจะเป็นสี่ flight ซึ่งครึ่งเช้าเนี่ยมันจะอยู่โต๊ะโต๊ะหนึ่ง แล้วก็rotate ไปเนาะครึ่งบ่ายผมได้เป็น head ของอีกโต๊ะโต๊ะหนึ่งก็จะก็จะทำหน้าที่คอยดูว่าเบียร์ตัวไหนเข้ารอบต่อไป เบียร์ตัวไหนควรได้ Chairman Selection ไหม หรือว่าเบียร์ตัวไหนมันต่างกันยังไง ซึ่งซึ่งจริง ๆ หลายสไตล์มัน หลังๆอะเบียร์ในเอเชียผมว่าคุณภาพค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีแล้วล่ะมันมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน เราก็ต้องหา detail เล็กๆน้อยๆหาจุดผิดพลาดเล็กน้อยของแต่ละเบียร์ แล้วก็มาดูว่าตัวไหนข้อผิดพลาดน้อยที่สุด แล้วเราก็จะต้องให้คะแนนดีที่สุด หนักสุดวันนี้มันจะเป็นพวก ตัวเบียร์แรงๆทั้งหลายอะที่มาอยู่ flight สุดท้าย ก็ก็ แต่โดยรวมแล้วก็ดีครับ เบียร์เบียร์คือคือเบียร์หลายตัวที่จัดมามันไม่ค่อยเหมือนเบียร์ในเอเชียแล้วอะมันเหมือนเบียร์แบบที่เรากินเบียร์ import เบียร์จากยุโรปยุโรปหรือเบียร์จากอเมริกาเนี่ยคุณภาพมันยกระดับขึ้นไปเลเวลนั้นแล้วในเอเชีย เพราะว่าตอนนี้ใน ในแถบประเทศอื่นในโลกเนี่ย industry ของคราฟต์เบียร์มันเริ่มจะ oversupply จนมันเริ่มจะ drop แล้ว เจ้าไหนแข็งแรงเขาก็ไปต่อได้ เจ้าไหนไม่แข็งแรงก็จะก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ของเราตอนนี้บ้านเราเศรษฐกิจก็ยังซึมๆ ก็เลยยัง ผมว่าแต่ละแบรนด์ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกันนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีจัดอีกวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดจบแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อให้ฟังดีครับ รูปเดี๋ยวคอยคอยดูใน insert แล้วกันนะ เพราะว่าผมเขาไม่ให้ถ่ายรูปในงานจริงๆ ไม่กล้าถ่ายรูปด้วยมันเสียมารยาทเขาแล้วรูปจัดหลายคน ก็ผมอาจต้องเบลอๆไว้แหละว่าวันที่สองจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเป็น judge รายการ Asia Beer Championship จริงๆก็ค่อนข้างเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะผมก็ค่อนข้าง enjoy ทุกครั้งเวลาที่ judge เบียร์ไม่ว่าจะในประเทศหรืออะไร จริงๆวันนี้ก็ค่อนข้างหนักกว่าเมื่อวานเยอะ เพราะว่าเมื่อวานจริงๆเราเจอประมาณเจ็ด flight วันนี้เนี่ยสิบกว่า flight แล้วแล้วเบียร์แต่ละตัววันนี้ที่ผมเจอก็แรงๆอ่ะ Strong Ale Double Double เจอเจอทั้งวันเลยครับ แล้วก็ก็โชคดีได้มีโอกาส judge ในรอบ Final Round ไปหลายตัว ก็ก็เห็นหลายตัวที่เบียร์คุณภาพค่อนข้างสูงได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนาะ <coughs> เจอเบียร์ไทยบางตัวเหมือนกัน ที่ได้โอกาส judge ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าว่าผลเป็นไงเนาะรอบ final ทั้งหมดผมก็คงบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเป็นสไตล์ไหนบ้างที่ judge แล้วก็จริงๆงานนี้นอกจาก Asia Beer Championship แล้วเนี่ยเขามีงาน Asia Cider Championship ที่ที่ก็ผมว่าปีนี้ตัวอย่างมากขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะแล้ว แล้วก็ แล้วก็ มีโอกาสได้จัดประมาณ flight สอง flight ก็ ผมว่าน่าสนใจ คือ cider เป็นเบียร์ที่ เราสามารถมีโรงงานในประเทศได้เพราะมันคือสุราแช่สุราแช่ผลไม้ มันขออนุญาตทำได้เนอะ งานนี้ที่มาจริงๆผมก็ ผมก็ช่วยส่งตัวอย่างให้น้องๆหลายๆคนที่ทำอะครับ ก็เลยจริงๆอ่ะแอบลุ้นว่า คนไทยจะสู้เขาได้แค่ไหน เพราะว่างาน Asia Beer Championship สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยรวมกันมาไทยเราอยู่อันดับไม่ค่อยดีในการประกาศผลในการได้เหรียญดีกว่าในการได้เหรียญ อันดับหนึ่งสองปีหลังเป็นจีน ซึ่งซึ่งก็ ซึ่งก็เบียร์เขาก็ดีจริงๆเนาะประชากรเขาก็เยอะเขาเขาก็ทำเบียร์คุณภาพสูง แต่ของเราอ่ะจริงๆมันตกมาอันดับแบบห้าหกเจ็ดอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็ ผมก็อยากให้ประเทศเราได้ได้เหรียญมากขึ้นเนาะอืม แต่จริงๆปีนี้ก็ก็คงต้องรอดูครับเพราะว่า ปีนี้เบียร์ไทยเยอะขึ้นมากแล้วก็คนส่งมารายการนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็คงคงรอผลกันเขาจะประกาศผลวันที่สี่ตุลาเนอะ ในรายการ Brew Asia เดี๋ยวก็รอดูกันว่าคนไทยจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ จบจบงานประกาศสองวันวันนี้เมื่อกี้เขาก็พาไปกินบักกุเต๋มาแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี Brewery Tour มั้งหนึ่งหรือสองที่ ถ้าเกิดว่าผมเอาเอาบรรยากาศมาให้ได้ก็จะ จะจะเอาภาพมาให้ชมนะครับ มีโรงหนึ่งน่าสนใจคือชื่อ Sunbird เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนสิงคโปร์ ปีที่แล้ว Sunbird ได้รางวัลไปเยอะมาก เยอะมากๆก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายภาพได้ก็เดี๋ยวจะเอาภาพมาฝากครับไม่รู้ว่าจะถ่ายวิดีโอไหมนะครับ อันนี้คือของที่ระลึกนะครับที่ได้จากการเป็นจัดนะครับ อันแรกคือป้ายชื่อเนาะ ขอแอบเซ็นเซอร์นามสกุลตัวเองไว้หน่อย แล้วก็อีกอันนึงมันเป็นเหมือนกับที่ทับกระดาษที่ที่เขียนว่า Asia Beer Championship แล้วก็จะมีเสื้อที่ผมใส่ตอน ตอนในวิดีโอเมื่อกี้ครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเขาให้เป็นแก้วเทกุมา เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานไปทัวร์โรงเบียร์มาสองโรงเนอะพอจบงานปกติ พอจบงานจัดแล้วอ่ะเขาจะมีพาไป visit โรงเบียร์ที่ที่สิงคโปร์ ปีที่แล้วน่าจะไป Brew Work มา แต่ว่าปีนี้เขาไปโรงชื่อ หนึ่งเก้าสองห้า กับโรงชื่อ Sunbird อย่างที่ผมบอก ผมเข้าไปดูที่โรงชื่อชื่อ หนึ่งเก้าสองห้า ก่อนนะครับ เขาเป็นโรงเบียร์ คือ คือผมชอบสิงคโปร์ คือโรงอุตสาหกรรมอาหารเขาหรืออะไรเนี่ย เขาจะอยู่ในกลุ่มเป็นตึกอุตสาหกรรม แล้วก็โรงเบียร์ที่ไปเนี่ยอยู่บนตึกชั้นที่ห้า ซึ่ง ซึ่งสามารถมีรถคอนเทนเนอร์ลากขึ้นมาส่งของรับของอะไรได้ ซึ่งผมเห็นแล้วมัน มันอลังการมากๆเลย คือโรง หนึ่งเก้าสองห้า เนี่ยเป็นโรงไซส์ ผมว่ามองไปขนาดเขาเป็นขนาดแบบเหมาะกับพวกเราจริงๆอ่ะ คือมันเป็นไซส์แบบ เหมือนกับสองห้องแถวอ่ะ ประมาณให้ความกว้างประมาณสิบเมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โรงเขาจะเป็น เขาจะมี มี fermenter ห้าร้อยลิตรอยู่สี่ตัวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ fermenter ห้าร้อยลิตรสี่ตัว มี หนึ่งพัน ลิตรอยู่สี่ตัว มี brewhouse ที่เป็นแบบหนึ่งถังอ่ะ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูละเอียดขนาดนั้นเนาะ ก็ ก็จริงๆก็เป็น เป็นไซส์ที่มันน่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้เยอะๆ เขาเอาเบียร์มาให้ชิมอยู่ตัวสองตัว ตัวหนึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆลาเกอร์หรือว่า pale ale สักอย่าง แต่เขาเหยาะ hop oil ลงไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น มันจะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ เบียร์ทุเรียน ซึ่งจริงๆไม่ มันทุเรียนมันไม่ค่อยเหมาะกับการอยู่ในเบียร์เท่าไหร่เนาะ เหมือนที่ผมเคยแชร์ไปในเพจบ่อยๆ ว่าทุเรียนกับแอลกอฮอล์เนี่ยมันไปด้วยกันแล้วมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะครับ พอจบโรงแรกมาก็เดินห่างกันนิดเดียวอะห่างผมว่าห่างกันยี่สิบเมตร ไปถึงโรงที่สอง Sunbird จริงๆ Sunbird ผมรู้จักเจ้าของเขาตั้งแต่มาจัดปีที่แล้วเนอะเจอเจ้าของเขาชื่อมีสองสามคนนะเป็น partner กัน แต่คนที่ผมคุยด้วยบ่อยชื่อคลายก็จริงๆเป็นคนที่ผมว่าเขาทำเบียร์ดีมากเลยเจ้าเนี่ยเขาทำเบียร์ในแบบที่ คือผมไปชิม Imperial Stout เขาอะผมแล้วแบบโหอย่างว้าว คือคือคุณภาพดีมาก ปีที่แล้วเขาได้รางวัลเหรียญทองจาก Asia Beer Championship ไปหลายเหรียญมากอะครับ จริงๆเป็นโรงที่เป็นโรงที่ทำเบียร์ดี Sunbird เขาก็จริงๆเขาเป็นระบบเขา Brew House เขาเป็นสาม vessel นะไซส์ไม่ค่อยใหญ่ เขามีเขามี fermenter พันลิตรอยู่หกตัว แล้วก็เขามีแค่นี้เลย เขาไม่มี bright ทงไม่ bright tank เขาไม่มีอะไรเลย เขามีประมาณแค่นี้ ซึ่งจริงๆก็แล้วเขาก็ผมก็คือคือเผอิญตอนที่คุยไปที่โรงเขาก็ก็ไม่ได้มีโอกาสถามอะไรเขาเยอะนะ ก็เลยก็เลยไม่ได้นั่นแต่ว่าก็ก็เป็นแบรนด์เบียร์ที่ค่อนข้างคุณภาพดีในสิงคโปร์ครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังมารอขึ้นเครื่องบินแล้วเนอะ ก็จริงๆทริปนี้เป็นทริปที่ผม ชอบทุกครั้งที่มาแหละ ได้มาเป็นปีที่สองแล้ว ปกติเวลาที่มาเจอคนใน community หรืออะไรยังไง อย่างงาน อย่างงาน คือคือผมพยายามชวนคนอื่นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันมา เพราะว่า เวลาที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมเบียร์เนี่ย เราจะ รู้จักแต่คนในประเทศไม่ได้เนาะ ผมมันจะเป็นคนที่ชอบเดินทางไปไปเจอคนไปเจอนู่นนี่นั่น เพราะว่า เวลาเรามีเพื่อนต่างชาติหรือมีอะไรต่างชาติอ่ะบางทีมันอาจจะเริ่มมีความ เรียกว่าไง อาจจะมีการ collaboration ข้ามประเทศได้ หรืออาจจะมี มีโอกาสส่งไปนู่นส่งเบียร์ส่งเบียร์เข้ามาไทย ส่งเบียร์เราไปเมืองโน่นอะไรอย่างเงี้ย connection ผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆในอุตสาหกรรมเบียร์ครับ ซึ่ง ซึ่งชาวคนจัดงาน Brew Asia เนี่ย ผมว่าเขา เขาเขารวมทุกคนใน community มาได้นะ ผมรู้จักชาวจริงๆก็หลายปีละ ตั้งตั้งผมส่ง คือผมเจอเขาครั้งแรก ผมส่งส่งเอส่งเบียร์เข้า Asia Beer Championship ในครั้งแรกตั้งแต่ ห้าหกปีที่มั้ง ตอนนั้นน่ะก็แบกมา แล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็มาเจอเขาเขาก็แบกเขาคือมางงๆอะครับตอนนั้นน่ะ แล้วก็แบกเบียร์ใส่ห่อ bubble ใส่กระเป๋ามาเนอะแล้วก็declare ภาษีตอนเข้ามาเข้ามา จากนั้นก็จากนั้นก็ไป ไปไปเจอเขาที่งาน แล้วเขาก็พาไปกินเบียร์ต่อตอนเย็นเขาจำได้ว่าไปกินที่ Brew Works นี่แหละ คือชาว ชาวคนจัดงาน Asia Beer Championship เนี่ยครับเขาเขาเป็นเขาเป็นคนอังกฤษเนาะ ตัวใหญ่ ๆ แล้วก็ เขาเขา base อยู่ที่สิงคโปร์แหละ แล้วเขาก็จัดงาน Brew Asia เนี่ยมาเป็น เป็นปีที่สิบละ เป็นปีที่สิบก่อนหน้านี้เขาใช้ชื่อ Sea Brew ที่แปลว่า Southeast Asia Brew ตอนแรกเราเราอยู่กันแค่ประมาณสิบประเทศอะ แต่ว่าหลังจากนั้นมาพองานมันใหญ่ขึ้น คนจาก คือมันมันไม่ใช่แค่ในใน Southeast Asia แล้วอะ มันมีทั้งคนที่มาจากญี่ปุ่น มาจากเกาหลี มาจากนอกเขตก็มี อย่างอย่างอย่างเช่นว่าจัดในงานเนี้ยงวดเนี้ย มันมันไม่ใช่แค่คนเอเชียเนาะ มันมาจากทั้งออสเตรเลีย มาจากทั้ง ยุโรป เยอรมัน อังกฤษอะไรเนี่ย มากันแทบจะ แทบจะเกือบทั่วทั้งโลกเลยอะผมว่างานนี้เขารวมจัดที่ที่ เป็นการรวม community คนดีกว่า เพราะว่าการที่เรารู้จักคนมากขึ้น ยิ่งยิ่งตอนแรกที่มางานนี้คือเราจะรู้จักแต่คนในเอเชีย รู้จักไปรู้จักมาตอนนี้ผมเริ่มรู้จักคนที่อยู่ในวงการเบียร์ในในทวีปอื่นบ้างมากขึ้นละ ที่นั่งคุยมากๆก็คนที่มาจากออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ย ก็ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ งานงาน Brew Asia จริงๆ ทุกคนอยากจะมาก็มากันได้นะครับ เขายังไม่ได้ผมหวังว่าคลิปผมจะออกไปก่อนที่ก่อนที่งานเขาจะเริ่มนะ งานเขาเริ่มประมาณวันที่สามกับสี่ตุลาเนี้ย ใครจะมาก็รีบๆมา เพราะว่ามันมัน ผมว่าผมมาเกือบทุกปีอะผมใช้คำว่าผมมาเกือบทุกปี น่าจะพลาดไปปีสองปีที่ไม่ได้มา ก็เลยก็เลยเป็น เป็นงานที่น่าสนใจแหละครับ มันจะได้ มันได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะได้เห็นเบียร์ใหม่ๆ ได้เห็นอะไรหลายอย่างที่ ที่เราคิดว่าเราควรจะคนในอุตสาหกรรมนี้ควรจะรู้แหละนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผมมีทริปอะไรใหม่ๆ ครั้งหน้าที่น่าสนใจยังไง เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายมาให้ดูใหม่ เพราะว่าอาจจะเป็นครั้งหน้าอาจจะเป็นทริปพาไปกินเบียร์ที่อื่นแล้วล่ะ เพราะว่าใน กินในประเทศไทยแล้วเราก็มีนู่นมีนี่มีนั่นเนาะโพสอะไรบ้างก็ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ